สวัสดีครับวันนี้ทางเพจFayPlasmaของเรานะจะพามาชมร้าน The Tricker นะครับร้าน The Tricker นะฮะอยู่ที่เมเจอร์นนท์นะครับหรือว่า River Plaza นั่นเองนะครับ
ชั้นสามนะครับผม
อ่าที่ชั้นสามนะครับ search Google ไปก็เจอนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปเลยนะครับขึ้นมาได้เลื่อนไปที่ชั้นสามเลยครับว่าง่ายๆเดี๋ยว
ไปแล้ว
time-lapse เลยนะเจอกันที่หน้าร้าน อ่าถึงแล้วนะครับชั้นสามอยู่ข้างๆร้านสักตรงนี้ครับในร้าน The Tricker นะครับตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวครับตอนนี้กำลังเตรียมการจัดงาน MCC สองพันยี่สิบ อยู่นะฮะการแข่งใหญ่การ์ดเมจิกวันที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด นี่นะฮะอ้าวสวัสดีครับพี่อดี้
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับเพิ่งมาเลยนี่พี่เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการจัดงาน
เอาเมื่อกี้มึงก็มาถ่ายวิดีโอ
เอออันนี้เอาไป <laughs> เอาไปตัด อ่านี่ เป็นเจ้าของร้านครับภายในร้านนะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับจัดงาน side event นะครับสำหรับเมจิกก็จะเป็นงาน Command Zone นะครับแข่งขัน อี ดี เอช นั่นเองนะครับโดย main event จะอยู่ที่ลานด้านนอกนะครับรองรับคนได้เป็นร้อยคนเลยนะฮะอ่ามากันเยอะๆนะครับซึ่งงานนี้ครับทีมงานFayPlasmaของเราเนี่ยได้มาบันทึกการแข่งขันแน่นอนนะเดี๋ยวภาคออกมาให้ได้รับชมกันนะฮะฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฟพัทพัทมา
อ่าถูกต้อง